สวัสดีนักเรียนม.3 ค่ะ ชั่วโมงทัศนศิลป์ชั่วโมงแรกวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของหลักการสร้างงานทัศนศิลป์ค่ะ หลักในที่นี้นะคะ นักเรียนก็หมายถึงวิธีการรูปแบบหรือแม้กระทั่งแนวคิดต่างๆนะคะ ที่เราสามารถนำมาใช้ในการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ได้นั่นเองค่ะ ซึ่งแนวคิดวิธีการและหลักการเหล่านั้นนะคะ มันจะมีอยู่เรื่องหนึ่งที่สำคัญและเป็นพื้นฐานที่ใช้ในการนำมาสร้างสรรค์ก็คือเรื่องของเส้นค่ะ ค่ะ คราวนี้นักเรียนลองมาดูผังนี้นะคะ ผังของหลักการสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ จะมีทั้งหมด 5 เรื่องนะคะ ซึ่ง 5 เรื่องนี้นะคะ มีเรื่องของเส้นอยู่ 3 เรื่อง 1 คือเรื่องของการวาดเส้นจากการศึกษาธรรมชาติ 2. การวาดเส้นเป็นพื้นฐานเบื้องต้นของทัศนศิลป์ 3. การวาดเส้นโดยวิเคราะห์ธรรมชาติไปสู่การแสดงออกด้วยวิธีการต่างๆลักษณะของเส้นทั้ง 3 แบบนี้เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันว่าเขามีข้อที่เหมือนและข้อที่แตกต่างกันอย่างไรนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำเส้นทั้ง 3 รูปแบบนี้นะคะ เลือกสรรมาเพื่อไปสร้างสรรค์งานทัศนศิลป์ค่ะ และสุดท้ายนะคะ การสร้างสรรค์ผลงานศิลปะหรือทัศนศิลป์ของเราเนี่ย เราก็จะต้องสะท้อนถึงคุณค่าของวัฒนธรรมของเราด้วยนะคะ การสะท้อนถึงคุณค่าของวัฒนธรรมหมายถึงอะไร เดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนรู้ในเรื่องสุดท้ายนะคะว่าทำไมศิลปะไปเกี่ยวข้องอะไรกับวัฒนธรรม เราจะต้องสะท้อนอะไรและสะท้อนไปเพื่ออะไรนะคะ ทั้งหมดนี้คือเนื้อหาของหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ สำหรับเรื่องแรกนี้ครูอรจะพูดถึงเรื่องของเส้นก่อนนะคะ ซึ่งเมื่อสักครู่นักเรียนได้เห็นแล้วว่าเขาให้เส้นเรามา 3 รูปแบบที่เราจะต้องมาดูว่ามันมีความแตกต่างความเหมือนกันอย่างไรบ้างนะคะ เวลาที่เราสร้างสรรค์ผลงานศิลปะของเรานะคะ นักเรียนจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่เรื่องเส้นเรื่องเดียวนะ มันจะมีองค์ประกอบอื่นๆด้วยประกอบกันนะคะ แต่ว่าสำคัญที่สุดคือเส้นนี่แหละค่ะ เพราะว่าเส้นเขาเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างสรรค์ผลงานของเรา ค่ะ มาเส้นแรกเลยนะคะ เป็นเส้นเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ เขาบอกว่าเราจะต้องศึกษาธรรมชาติ ไม่ใช่ลอกเลียนแบบรายละเอียดธรรมชาติ นักเรียนพอจะเข้าใจประโยคนี้ไหมคะว่ามันหมายถึงอะไร ถามว่าเราลอกเลียนแบบเลย วาดรายละเอียดเหมือนธรรมชาติเลย มันไม่ถูกต้องหรอเนี่ย มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ การที่เราลอกเลียนแบบเลย วาดเหมือนจริงเลย ทุกรายละเอียด ทุกอนู ไม่ใช่เรื่องผิดเลยค่ะ มันก็จะเป็น วิธีการหนึ่งที่เราใช้ในการสร้างสรรค์งานศิลปะของเราเหมือนกัน เพียงแต่ว่าถ้าเราได้ศึกษาธรรมชาติ เข้าใจกระบวนการ เข้าใจในวิถีของเขา เราจะสามารถนำประโยชน์จากตรงนั้นมาสร้างสรรค์ผลงานศิลปะของเราได้มากขึ้นค่ะ ครูอรยกตัวอย่างการศึกษาธรรมชาติให้นักเรียนฟังแบบนี้ค่ะ อย่างเช่นดอกทานตะวัน สมมตินักเรียนจะวาดทุ่งทานตะวัน นักเรียนหยิบกระดาษ หยิบดินสอ หยิบสี แล้วไปที่ทุ่งทานตะวัน นักเรียนมองไปที่นั่น และนักเรียนก็วาดตาม อันนี้นักเรียนจะได้สิ่งที่ถูกต้องไปแน่ๆสำหรับการที่เราวาดภาพทุ่งทานตะวัน สิ่งที่ทำเมื่อสักครู่นะคะ เป็นการลอกเลียนแบบธรรมชาติ ลอกเลียนรายละเอียดธรรมชาติ แต่ถ้านักเรียนไม่มีต้นแบบอยู่ด้านหน้า และนักเรียนจะต้องถ่ายทอดภาพทานตะวันมาในคอนเซปต์ของเราหรือแนวคิดของเราสักภาพ นักเรียนจะเริ่มต้นยังไงคะ นักเรียนก็อาจจะเลือกใช้วิธีการจากประสบการณ์ที่เราเคยเห็นแล้วเราก็วาดไป หรือนักเรียนอาจจะจินตนาการเอาและนักเรียนก็วาดไป แต่จะดีกว่าไหม มีแนวคิดทางเลือกที่หลากหลายมากขึ้นกว่าไหม ถ้านักเรียนรู้ว่าเมล็ดทานตะวันมีลักษณะอย่างไร เขาจะเจริญเติบโตในดินและอุณหภูมิแบบไหน ใช้เวลานานแค่ไหนในการที่เขาจะได้แตกต้นอ่อน และเมื่อเขาแตกต้นอ่อนมาแล้วเนี่ย ยอดต้นอ่อนเขาเป็นอย่างไร หลังจากนั้นใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ เขาถึงจะได้เจริญเติบโตพอที่จะแตกตุ่มดอก แตกตุ่มดอกมาแล้ว อีกนานเท่าไหร่ เขาถึงจะบานออกมาเป็นดอกทานตะวันให้เราได้เห็น แล้วดอกทานตะวันที่เราเห็น เขามีกลีบลักษณะอย่างไร เขาทับซ้อนกันอย่างไร เขามีเฉดสีอย่างไร เกสรเขาเป็นลักษณะไหน และเพราะอะไรผึ้งแมลงถึงได้มาตอมดอกของเขา และนักเรียนรู้ไหมคะ ว่าดอกทานตะวันเขามีความพิเศษ ดอกทานตะวันเขาจะหันหน้ารับแสงพระอาทิตย์เสมอค่ะ ฉะนั้นในแต่ละช่วงเวลาของวัน ดอกเขาจะเปลี่ยนทิศทางตามแสงอาทิตย์ค่ะ นักเรียนคะ เราเรียนศิลปะอยู่นะ ไม่ใช่การเกษตรนะคะ แต่เพียงครูอรจะบอกว่าทั้งหมดที่ครูอรพูดไป มันคือเรื่องของการศึกษาธรรมชาติค่ะ เพราะฉะนั้นอย่างตัวอย่างทานตะวันที่ครูอรยกตัวอย่างให้นักเรียนฟังนะคะ นักเรียนสามารถหยิบจับช่วงเวลาไหนของเขามาสร้างสรรค์ผลงานได้ทั้งหมดเลย แล้วแต่นักเรียนเลยค่ะว่านักเรียนจะนำเสนอในเรื่องอะไร ลายเส้น ช่วงวัยอ่อน หรือจะเป็นเรื่องของลายเส้นตอนที่เขาเจริญเติบโตแล้ว หรือจะเป็นเรื่องของลายเส้นที่เล่นเรื่องของทิศทางแสง เพราะทานตะวันมีความโดดเด่นในเรื่องของการที่เขาหมุนได้ตามแสงอาทิตย์ อะไรแบบนี้ค่ะ พอจะนึกออกไหมคะ นอกจากวาดภาพเหมือนแล้วนะคะ เราก็สามารถนำลักษณะที่โดดเด่นของพืชธรรมชาติต่างๆ มาสร้างสรรค์เป็นศิลปะประยุกต์ได้ เช่น พวกลายไทยต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมีแนวคิดหรือดึงลักษณะเด่นๆของธรรมชาติมาใช้ค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือประโยชน์ของการที่เราศึกษาธรรมชาตินะคะ เขาจะช่วยให้เรามีจินตนาการมากขึ้นนะคะ มีแนวคิด มีทางเลือกที่หลากหลายขึ้น แล้วเราก็จะคิดงานได้รวดเร็วขึ้นนะคะ มีแนวโน้มแนวทางในการนำไปประยุกต์ที่หลากหลายได้นั่นเองค่ะ คราวนี้นักเรียนลองฝึกดูนะคะ ลองฝึกสังเกตธรรมชาติให้มากขึ้น เรียนรู้ให้มากขึ้น แล้วก็ลองยกตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นกิ่งไม้ใบไม้หรือจะเป็นพืชก็ได้นะ แล้วก็ลองมาประยุกต์สร้างสรรค์เป็นลายเส้นของเราเองสิคะว่ามันจะออกมาเป็นลักษณะไหน ค่ะ วันนี้นะคะเราเรียนรู้เรื่องของเส้นที่อยู่ในธรรมชาตินะคะ ศึกษาธรรมชาติแล้วก็นำมาใช้แล้วนะคะ ครั้งต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องของการวาดเส้นที่เป็นพื้นฐานเบื้องต้นของทัศนศิลป์ค่ะ โดยแบ่งเป็นการวาดเส้นของสถาปนิก การวาดเส้นของจิตรกร และการวาดเส้นของประติมากร เจอกันคราวหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ